นี่กุ้งสดครับ หวานฉ่ำ มาเด้อครับท่านผู้ชมครับ เตี่ยงพอดีครับ อยากกินข้าวซันจะโจะเลยครับ
ก่อนจะรับชมคลิปกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ
เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
สลับไว้ตั้งแต่ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ ยันชาแนลครับครับผมยันชาแนลวันนี้มีเมนูมานำเสนอเหมือนเดิมครับ ตำตำหนมเส้นนะครับตำขนมจีนใส่กุ้งสดนะครับ ตำแบบตำมัน มะละกอนะครับ ใส่พริก สามสิบเม็ดครับวันนี้ เอาแบบเผ็ดๆแซ่บๆร้อนๆเลยครับ นี่ครับ
Okay.
มาครับมากิน ตำกุ้งสดด้วยกันครับตำกุ้งสดใส่ขนมจีนนะครับ มาเด้อครับท่านผู้ชมครับ แซ่บนัวแซ่บนัวครับ ขออนุญาตครับใจมือเด้อครับ วันนี้มีนางเอกช่องมานั่งกินด้วยเหมือนเดิมครับ
เอกช่อง
อือหือ ต้องใช้มือเนาะ ดูดปูดปูดเลย นี่กุ้งสดครับ หวานฉ่ำ มาเด้อครับท่านผู้ชมครับ เตี่ยงพอดีครับ อยากกินข้าวซันจะโจะเลยครับ วันนี้ถ่ายแต่วิธีทำนะครับไม่ได้ถ่ายบรรยากาศให้รับชมนะครับ เดี๋ยววันไหนได้ไปนอกสถานที่ มีบรรยากาศงามๆก็จะถ่าย มาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหนแต่นะครับ นี่ครับขนมจีน อืม แซ่บป่ะ
เลิกเหรอ
มาเด้อครับแซ่บๆครับ
มีผักไหม ผักดอยเหรอ
นี่มีแก้เผ็ดนะครับ
ฝรั่ง
ฝรั่ง นี่แก้เผ็ดนะครับ มะนาว จับเคียงครับ เข้มข้นแซ่บนัว หอมน้ำปลาห้าครับ หอมน้ำปลาร้า ห่อนเห็นปากแล้วครับเผ็ด มาเด้อครับ กลัวบ่ป้อจะกินมดกับหัว <laughs> นี่ครับกุ้ง เนื้อแน่นๆเลยครับ เผ็ด เผ็ดสุดยอดเลยครับ ใส่ถั่วฝักยาวด้วยครับ อืม อืม เผ็ด สุดยอด บะเผ็ดกับบะลอยนะครับบะเผ็ดกับบะแซ่บ อือหือ เต็มถาดแพทย์เลยครับ ถ้าเรากินสองคนกว่าจะบะกว่าจะบะปอ เข้าเข้าไทยจะหมดอ่ะ โคตรเผ็ดเลย มันต้องเผ็ดจะอี้ครับอย่าอร่อยถ้าบะเผ็ดกับบะล้ำ
Okay.
อืม สุดยอดละ หายไข้หายเมื่อยเลย อืม อืม กุ้ง หนุ่มลิ้นด้วยไหมครับ หนุ่มลิ้นหวานช่ำครับ กับนี่ขอฝากให้ท่านผู้ชมครับ
I love you.
ทำยังไงเลยครับ อืม
ความเผ็ดห้า
กันแล้ว สุดยอด
มาไปต่อครับจัดไป อืม อืม กุ้งหนุ่มด้วยครับ หวานฉ่ำ ตึงเผ็ดตึงแซ่บตึงอร่อย ว้าเผ็ด สุดยอด มาครับไปต่อครับท่านผู้ชมครับ อืม ขอเสนมาอภัยเด้อครับขออนุญาตใจมือเด้อครับ แซ่บนัวครับ อ่า กุ้งกับหวานเหมาะ หนุ่มลิ้นด้วยไปเลย เผ็ด ครับผมท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบคลิปการกินตำกุ้งสดใส่ขนมจีนในคลิปนี้นะครับ ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ยันชาแนลด้วยนะครับจะได้ไปถึงฟังฝันเร็วๆนะครับ ครับผมขอบคุณครับ มาไปกันต่อครับ ฮ่า ฮ่า เผ็ดแต้ๆเลยอ่ะ สุดยอด อืม ห่อนปากมาละ เผ็ดนะ
เผ็ดอะ กุ้งอ่ะ
แก้เผ็ดอะ ถ้าบ่ไหวครับเผ็ดละ ขอกำสุดท้ายครับขอกุ้งสองตัวครับ
Okay.
อืม อืม My God อืม
ใส่พริกอะ
เผ็ดสุดยอด
หมด แต่ว่า
กินฝรั่งแก้เผ็ดครับ
เผ็ดกับเผ็ดหนาวกันหนาว
หายหนาวเลยครับ ความร้อนความเผ็ดหายหนาวแล้วเดี๋ยวนะถ้าผมกะเรียบร้อยนะครับการกินตำกุ้งสด ใส่ขนมจีนในคลิปนี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ยันชาแนลด้วยนะครับเดี๋ยวป้ากันคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ
Okay.
คลิปจบแล้วกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยันชาแนลด้วยนะครับ